โอ้แบบว่า ว้าวเชื่อได้ปะเนี่ยอ่าฮะ เฮ้ทุกคน ว้าวหล่ออะไรขนาดนี้เนี่ย ว้าวใครอะเขาคนนั้นอะโอ้เซอร์ไพรส์มากเลยอะเขาดีงามมากเลยนะเป็นอะไรของเธอเนี่ยอืมก็น่ารักอยู่นะหลบไปหน่อยเซ เฮ้ย
โอ้จะได้เรียนด้วยกันแล้วใช่ไหมอ่ะคือฉัน
นายแข็งแรงมากฉันชื่อมีราส่วนฉันจีนูนายรู้วิธีทำให้คนประทับใจสุดๆมากเลยนะเท่มากอะ
เธอทำแบบทดสอบนี่ผ่านแล้วเหรอ
ไปจากที่นี่กันเถอะยินดีมากเลยล่ะ อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันนะ ก็ได้เธอก่อนเลยเจ้าหญิงของฉันเธอไม่มีวันช่วยเพื่อนได้หรอกโอ้ไม่นะ
ตอนนี้เราเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วใช่ไหม
ฉันน่าค่อยว่ากันนะฉันต้องรีบตามพวกเขาให้ทันน่ะโอเคโอเคน่าจะอยู่แถวนี้แหละโอ้ ว้าวราเมงของคุณมาแล้วกินเลยที่รักขอบคุณนะอืมอร่อยมาก เขาต้องแอบคิดอะไรอยู่แน่เลยอ่ะอืมแล้วก็ตามด้วยโซดาป๊อปอืม โอ้ไม่นะเขาเป็นปีศาจตัวจริงเลยอ่ะ แน่อยู่แล้วอ่ะอ๋อฮะตอนนี้ถึงตาฉันกินของกินบ้างละ <laughs> ไม่ได้นะฉันต้องหยุดเขาให้ได้อะโอ้อันนี้ต้องช่วยฉันได้นะรับนี่ไปซะอ้าว โอ้ใครเป็นคนทำเนี่ยไม่ค่อยเป็นไปตามแผนเลยอะพังหมดแล้วทรงผมฉันเละหมดเลยอะ อะไรนะเธออีกแล้วเหรอฉันจะไม่ลืมเรื่องนี้แน่ฉันไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้นะเธอทำทุกอย่างพังไปหมดแล้วอะฉันแค่อยากช่วยเธอให้รอดจากปีศาจเนี่ยเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้เขามีลายเต็มตัวเลยเขาดื่มโซดาแล้วกลายเป็นปีศาจน่ะหยุดเถอะพอแล้วฉันไม่อยากเจอเธออีกแล้วล่ะลาก่อนรูมิก็เพราะเจ้าจีนูนี่แหละเธอนี่ไม่ได้เรื่องเลยรูมิตอนนี้เธอคนนั้นเป็นของฉันแล้วไปกันเถอะที่รักได้เวลาแล้ว ไม่อยากเชื่อว่าฉันเคยเรียกเธอว่าเพื่อนรักไม่ต้องห่วงฉันจัดการทุกอย่างให้เองนะแป๊บหนึ่งฉันว่าจะมีไดร์เป่าผมอยู่อ่ะนี่ไง โอ้ดีเลยจะได้เป่าผมให้แห้งไวๆนะเดี๋ยวก่อนนะจะใช้เวลานานแค่ไหนก็เต็มที่เฮ้เฮ้อันนั้นเรื่องส่วนตัวเก็บไว้เป็นความลับของพวกเราอ่าฮะจับได้แล้วนายเอาโซดาตั้งเยอะแยะไปทำไมกันฉันจะเปิดโปงตัวจริงของแกให้ได้เลยแล้วหนวดนั้นมันอะไรนะ โอ้ฉันเองนี่นาดูมิ อะไรนะเข้าใจแล้วล่ะ ฉันอยากให้เธอเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาอ่ะนี่เลยให้เขาดื่มโซดากระป๋องนี้ แล้วเราก็รอสักสองสามวิโอ้ทำไมต้องสาดโซดาใส่ทุกคนด้วยล่ะเขากำลังจะกลายร่างเป็นปีศาจอยู่นะไร้สาระสิ้นดีไปกันเถอะนะจีนู อะไรนะ เดี๋ยวก่อนนี่มันสติ๊กเกอร์ไม่ใช่เรื่องไงอะ นี่เขาหลอกฉันนี่นี่ไม่ใช่โซดาของจริงอะ ก็ได้ยังมีหลักฐานอีกคราวนี้รามิต้องเชื่อฉันแน่แน่ อืมฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วใช่เลยต้องรีบแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วอะอะไรอะที่นี่มีคอนเสิร์ตด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ใช่เลยจีนูนายคือที่สุดนะ ขอบคุณนะสาวๆเดี๋ยวฉันเซ็นลายเซ็นให้เองอะ
ว้าวขอบคุณนะคะ
ขอด้วยค่ะคุณเท่มากๆเลยอะ ไว้มาอีกนะ แล้วเธอคือใครล่ะเนี่ยฉันคือแฟนคลับของคุณฉันเคยเห็นเธอที่ไหนมาก่อนน่าจะเป็นร้านหมวกร้านนั้นแน่ๆเลยอะเดี๋ยวฉันเซ็นให้นะนี่ไง ว้าวเจ๋งไปเลยอิ๊ว ขอบคุณนะฉันก็มีเซอร์ไพรส์ให้คุณเหมือนกันน่ะ
สเปียนิโรกลบีโร
ถ่ายรูปพวกเราให้หน่อยสิ
แน่นอน ยิ้มหน่อย
ไม่ไม่ไม่ใช่กล้องฉันสิ
โอ้โอเค งั้นยิ้ม อีกท่าเดียว perfect
แล้วก็ขอถ่ายรูปคู่กับโปสเตอร์ด้วยอะเดี๋ยวก่อนเปียสีม่วงเหรอ อ่าฮะเธอคือรูมิฉันว่าต้องใช่แน่เลยอะสายไปแล้วตอนนี้ทุกคนได้รู้ความจริงเกี่ยวกับนายหมดแล้ว
เดี๋ยวนะแล้วโอลิเวอร์ไปไหน
ฮะหลักฐานอยู่กับฉันหมดแล้ว ไม่ต้องหรอกมั้งเอออะไรเนี่ย <laughs> หมายความว่ายังไงฉันใส่ชุดนอนเหรอเนี่ย Oops ดูสาวว่าไฮโลคิตตี้คนนี้สิอย่าลืมล่ะฉันก็จะไปแฉเธอกับรามิอยู่ดีอะ
Let's go.
Bye ไม่นะเดี๋ยวสิไม่นะฉันพลาดเธอไปแล้วอะกโลบิโร่เธอหายไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ฉันกำลังจะบินไปแล้ว
โอ้ยวันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยทันพอดี เฮ้ยมีราเราต้องคุยกันหน่อยนะ เธออีกแล้วเหรอเจ้าอะไรอีกเธอต้องดูนี่ก่อนฉันมีหลักฐานครบไม่ฉันไม่เชื่อเธออยู่ดีอ่ะเชื่อฉันสักครั้งเถอะนะแค่ดูนี่ก็พอ ก็ได้เอามาให้ดูสิ ในที่สุดเพื่อนฉันก็รอดแล้วอ่ะ เธอจะหลอกฉันอีกแล้วเหรอ อะไรนะโอ้ไม่นะโกโลบิโร่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้แน่แน่แค่หนึ่งเฟรมก็ได้อะเบลอๆก็ยังดีฉันจะหามันให้เจอ โอ้ จินู บู อ๋อปล่อยนะใจเย็นๆแกล้งเล่นเฉยๆอ่ะไปเดินเล่นด้วยกันไหมอะฮะ
Yes.
ไปสิไปกันเลยบูไอ้เจ้าจีนูนี่จริงๆเลย ที่รักนี่เดทที่สองของเราแล้วแล้วผมก็เอาของขวัญมาให้คุณด้วย ว้าวสวยมากเลยอ่ะ ดีเลยได้เวลาเริ่มแผน โอ้ สุดยอดตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ชั้นใดแล้วอ่ะฮ่าฮ่า ได้เวลาของโซดาป๊อปสูตรพิเศษอืมสดชื่น อะไรเนี่ยโอ๊ย
Out.
อะไรอ่ะโอ้ไม่นะแย่แล้วอ่ะเขากลายเป็นปีศาจอีกแล้วอ่ะฉันต้องรีบหน่อยมีร่าหลับอยู่หรือเปล่าอ่ะ โอ้ไม่นะเขากำลังทำเรื่องแย่ๆฉันต้องหยุดเขาให้ได้โอ้นี่แหละของที่ฉันต้องการเลย
Yes.
มานี่มายี่ห้าทรูมทริก ได้เวลากลับบ้านแล้วยีตัวดีฉันต้องไปถึงก่อนเขาให้ได้อะอ๋อนี่มันอะไรเนี่ยมาผิดที่นี่ทริกี้ทรูมฮิวไม่ได้ตัวเบาเลยนะต้องรีบหน่อยแล้ว อะไรเธอหายไปไหนอ่ะโอ้ไม่นะต้องมีใครช่วยเธอแน่ ไอ้ รูมิ ดูเหมือนเราทำให้เขาโกรธเนี่ยฉันต้องซ่อนเธอก่อนแล้วมีร่า ที่นี่เขาต้องหาเธอไม่เจอแน่ เออแล้วก็หมอนใบนี้ ฝันดีนะ แบบนี้ค่อยโอเคหน่อย ฮิวมาทำเวลาพอดีฮะใครอยู่ตรงนั้นน่ะ พวกเธอต้องอยู่แถวนี้แน่ฉันต้องไปซ่อนก่อนแล้วหนังสือพิมพ์ปีสองพันยี่สิบห้าเหรอฮัท ขอให้หายไปไวนะนี่ โอ้ขอบคุณ แล้วพวกเราจะไปไหนเดี๋ยวก่อนโซมีร่าคืนมาเดี๋ยวนี้เลยยายตัวแสบ ไม่มีทางหรอกโอ้ ฉันเอาคืนในแน่คิดว่าจะชนะฉันได้เหรอลองดูสิ อะไรอ่ะบรรยากาศเริ่มมาคุแล้วอ้ายหลับสบายมากเลยเอ้ยหวัดดีเอ้านายปีศาจเหรอไม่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 ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมอ่ะ อย่าไปฟังเธอแค่ฉันไม่ได้ชวนเธอไปงานคาร์นิวัลน่ะ งานคาร์นิวัลเหรอฉันชอบงานคาร์นิวัลมากเย้อันนี้ดีหรือว่าอันนี้ดีอะไรก็เข้ากับคุณหมดเลยที่รัก
No.
อย่าไปเชื่อคำนั้น ฉันเลือกสีแดงงั้นไปเปลี่ยนชุดเลยอ่ะมาสานต่อให้จบเถอะเฮ้ยโอ้ถอยไปอีกสองก้าวสิ อ๋อก็ได้ อีกนิดนึง แบบนี้เหรอเป๊ะเลยเธอนี่เก่งมากตอนนี้ก็จะเข้ามากับดักของฉันเต็มๆแล้วอะไรอ่ะ ฮะ ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ยอย่างน้อยฉันก็ยังไม่เป็นไรโอ้น่าสนใจดี นี่แหละที่ฉันต้องการเลยอ่ะ ดูเหมือนจะได้แผนใหม่แล้วอ่ะโอ้ใช่เลยมีคนกำลังมาอืมไม่แล้วเลยนะ ฉันต้องซ่อนตัวก่อน เรียบร้อยในเวลาปลอมตัวลับๆแล้วให้เพื่อน จำเจ้านายตัวเองไม่ได้เหรอฮะครับผมเออผมขายโซดาตามสั่งครับเก่งมากเธอไปพักกินข้าวเที่ยงได้เลยเจ้านายเจ๋งที่สุดพักเที่ยงตอนเก้าโมงเช้าแปลกๆแต่ก็โอเคครับเพิ่งเปิดขายเลยนี่นาอู้โซดาป๊อป ขอสักป๋องได้ไหมอ่ะเครื่องดื่มสุดวิเศษนี่นะเหรอเชิญเลยขอบคุณเดี๋ยวก่อนขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหม นายแทบจะเป็นไอดอลอยู่แล้วอ่ะเราต้องการคนแบบนี้นี่แหละ ได้เลยไม่มีปัญหาแบบนี้ดีไหมหรือโพสท่านี้ดีอ่ะแบบนี้ดีไหมฮะเป๊ะมากโพสให้มันสุดๆไปเลยแล้วก็จิบสักหน่อยยินดีมากจับได้แล้ว <laughs> ว่าไงรูปมาเป็นไงบ้างอ่ะแจ่มมากเอามุมนี้เพิ่มด้วยเปล่าฉันโพสท่านี้ก็ได้นะจะเอาท่า magic pose นะ เออใช่เลยอันนี้ perfect ดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว ฉันทำแบบนี้ได้ทั้งวันเลยทีนี้ขอใส่เอฟเฟกต์ อินจัดเลยนะเนี่ย ตอนนี้แค่เอารูปไปให้มีร่าดูเท่านั้นอ่ะฮะ อ๋อมิร่าดูสิจีนูแล้วเธอเป็นใครอ่ะโอ้ไม่อีกแล้วเหรอนี่ฉันเองไง ฉันไม่อยากเห็นหน้าเธอทำไมอ่ะฉันกำลังช่วยเธออยู่นะจีนูเป็นปีศาจตัวจริงเลยอ่ะเนี่ยดูสิฉันมีหลักฐานชัดเจนเลยบลาบลาบลาฉันไม่เชื่อสักคำหรอก ก็ได้งั้นมากับฉัน จะได้เห็นทุกอย่างกับตัวเอง ตามมานี่เลยจะลากฉันไปไหนกันเนี่ย ฉันจะพิสูจน์ให้ได้ว่าฉันไม่ได้โกหกอะทำไมเธอไม่ปล่อยพวกเราไปเฉยๆอะดูตรงนั้นเลยแล้วเธอจะเข้าใจขอแค่ช่วยมองทีเถอะ อะไรอะแล้วนี่ก็มุมสวยเป๊ะอีกมุมหนึ่งเขาเป็นปีศาจจริงๆเหรอนี่แหละที่ฉันพูดมาตลอดอะขอโทษที่ฉันไม่ฟังเธอจะไปจัดการเขาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนเราต้องมีแผนอื่นเนี่ยฉันท้อจนใครก็ห้ามใจไม่ไหวอู้โอ้อะไรเนี่ย ว้าวเธอยอมรับเองเลยแน่นอนอยู่แล้วไม่มีใครต้านทานฉันได้อะนะเออเชื่ออะไรอะน่าสนุกจังปลายเชือกจะไปจบที่ไหนมาดูกันเลย อ๋อกลิ่นราเมงโอ้ว้าวมีโซดาป๊อปด้วยอะ perfect เลยขอเริ่มจากราเมงก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำ วันนี้มันดีจริงๆเลยอะ โซดาป๊อปแก้วโปรดพร้อมไหมรูมิลุยเลยตอนนี้แหละอะไรอ่ะเฮ้สาวๆหยุดนะทำแบบนี้ทำไมเนี่ย แกมาฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเยี่ยมเลยตอนนี้นายก็หนีไปไหนไม่ได้อีกแล้วนี่คือโอกาสสุดท้ายของฉันต้องเอื้อมให้ถึงหลอด นายจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงล่ะฮะฉันอธิบายได้ฉันแค่กระหายน้ำนิดหน่อยอ่ะอ๋อเข้าใจแล้วนี่ใช่หลอดนี้สิขอบคุณนะที่รัก อืมเอาเลยเอาเลยไม่ได้นะหยุดนะมีร่าอย่านะ เมื่อกี้จะทำอะไรลงไปเนี่ยอ๋อใหญ่พวกเซอร์เบอร์พวกเธอไม่มีวันหยุดฉันได้แล้ว โอ้ไม่นะฉันทำอะไรลงไปเนี่ยโอ้ พร้อมไหมพร้อม หยุดนะโอ้ ว้าวพวกเธอแรงเยอะใช้ได้เลยอ่ะ โอ้ยพอพอแล้วพอแล้วฉันไปละเอ้ย yes พวกเราชนะแล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันอีกครั้งหนึ่งฉันขอโทษเรากลับมาดีกันได้ไหมไม่รู้สิหลังจากทุกอย่างเกิดขึ้นได้โปรดนะรูมิ เธอล้อเล่นนะเราดีกันอยู่แล้วอ่ะโอ้นั่นอะไรเนี่ยระวัง ประตูมิติโผล่มาตรงนี้ได้ไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันน่ะโอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงฉัน โอ้ไม่นะของฉันก็เหมือนกันหายไปแล้ว ร้องเพลงไม่ได้แล้วฉันก็เหมือนกันเราต้องเอาเสียงของพวกเรากลับมาให้ได้ไม่ว่าจะยังไงอย่าเพิ่งตื่นตระหนกเราจัดการเรื่องนี้เองได้ พร้อมไหม พร้อมยิ่งกว่าพร้อมอีก งั้นไปกันเลย รูมิรอเดี๋ยวเราต้องหาเธอให้เจอเดี๋ยวเข้าประตูมิติเปิดสิเปิดสิ ไม่ยอมเปิดเลยอะอยู่นี่เอง
คือเสียงของเธออยู่นี่ยายหนู
เอาขึ้นมาไม่งั้นเจอดีแน่
เธอมาถึงตรงนี้ไม่ได้หรอกพื้นตรงนี้กลายเป็นทะเลราเมงไปแล้ว
งั้นเหรอยังไม่รู้ซะแล้วว่าเจอกับใครอยู่อะ
แล้วเธอทำอะไรฉันได้ยายพวกขี้แพ้
ดูนี่โชคดีที่นายเลือกบะหมี่อร่อยๆแบบนี้มาให้ฉันนะ อืม อืมอร่อยมาก
อุ๊บฉันลืมคิดถึงเรื่องนั้นไปเลยอ่ะ
ขอบใจมากตอนนี้ฉันอิ่มแล้วได้เวลามาจัดการกับนายกันต่อ
ไม่มีทางอยู่แล้วล่ะ <laughs> ฉันจะอยู่เธอเองอ่ะ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ก็ได้
บะหมี่มันเผ็ดมากเลยอ่ะ
อุ๊บโอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ
อุ๊บโทษทีนะ งั้นไปกันเถอะ
แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ เธอตามมาอีกแล้วอ่ะอยู่เลยนะเดี๋ยวก่อนอ๋อฉันมีเกมเจ๋งๆมาให้เธอ
ฮะอะไรกันเนี่ย
ถ้าเธอคิดจะมาจับฉันต้องผ่านด่านนี้ให้ได้โชคดีแล้วกันนะ <laughs>
ไม่นะไม่ไม่โอเคตั้งสติก่อนรูมิเราต้องมาเรียงสามบล็อกนี้ให้มันติดกันสักก่อนน่ะฉันทำได้อยู่แล้วโอ้สีเขียวแล้วได้แล้วไปลุยกันเลยต้องใช้สีม่วงด้วย เจ๋งสุดๆเลย เหลือแค่บล็อกเดียวเอง เอาล่ะฉันต้องการสีเขียวด่วนแต่จะไปเอามาจากไหนล่ะเนี่ย ไม่เห็นจะมีสีเขียวเลยโอ้รู้แล้ว จะต้องลองทำบล็อกนี้ให้เป็นสีเขียวหน่อยแล้วอะ เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะโอ้ใช่ผ่านด่านแล้วไปตามล่าเขากันต่อเลยดีกว่า อยู่ไหนกันนะเจ้าปีศาจตัวแสบ
อู้แต่ในนี้มีอะไรบ้างทะเลสาบโซดาป๊อปอย่างงั้นเหรอยังไงเธอก็ว่ายเข้ามาไม่ได้หรอก
โอ้โซดาเหรอฟองเต็มไปหมดเลยนั่นมันห่วงยางเป่าลมนี่ถ้าทางมันจะแฟบไปแล้วงั้นก็ได้ต้องหาทางอื่นแล้ว ถ้าคูณแรงโน้มถ่วงด้วยวิธีการกระโดดแล้วหารด้วยความดันอากาศจากนั้นก็บวกด้วยรัศมีวงกลม ฉันก็จะกระโดดแบบนี้แล้วก็แบบนั้นแล้วก็ตรงนั้นได้แล้วเอาเสียงของฉันขึ้นมาเร็วเข้า
โอเคโอเค อุ๊สว่าแต่มันอยู่ไหนกันนะ
โอ้เพลงเพราะสุดๆเลย อิ้วอย่ามาโดนตัวฉันนะ
นั่นไงไทเกอร์ นั่นแหละสิ่งที่พวกเราต้องการ
เอาเสียงฉันขึ้นมานะ
ยังไงเธอก็จับฉันไม่ได้หรอก
งานนี้ไม่เห็นจะเป็นไปตามแผนเลยนะ
ขอหายใจก่อนไปลุยกันต่อ
เออเขาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันมีไอเดียดีๆน้องแมวก็เหมือนกันทุกตัวนั่นแหละ
เลเซอร์เหรอฉันไม่หลงกลเธอหรอกนะ งั้นลองนี่หน่อยเป็นไง <laughs> ปลาแสนอร่อย
อืมปลางั้นเหรองำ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 
งั้นเอามาแลกกันหน่อยไหม <laughs> ฮ่าขอบใจมาก
อะไรนะเสียงของฉันอะ
ตอนนี้เราก็เก็บมันเรียบร้อย
เดี๋ยวก่อนสิโอเคเจ้าแมวน้อยต้องไปก่อนแล้วล่ะบ๊ายบาย จินูฉันมาแล้ว หยุดนะเอาเสียงของฉันขึ้นมาเลยอะ
ปล่อยฉันนะ
ไม่มีทางจนกว่านายจะคืนเสียงของฉันมานะ
ก็ได้งั้นเอารองเท้าฉันไปเลยก็ได้เซอร์ไพรส์
อะไรเนี่ยอ้า <laughs> เอาจะกระจี้มาก
นี่ก็ตลกอยู่นะเอาล่ะสนุกให้เต็มที่เลยถึงเวลากลับบ้านกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยเลิกเล่นเกมได้แล้วมาแบบกันหน่อยเพื่อนรักบ๊ายบายฉันต้องไปก่อนแล้ว อยู่ที่ไหนกันนะ
อยากร้องเพลงไหมอ่ะโอ้ยเธอร้องไม่ได้แล้วนี่น่าสงสารเพราะเสียงของเธออยู่กับฉันยังไงล่ะ
อีกไม่นานหรอกฉันต้องเอาเสียงของฉันขึ้นมาให้ได้
อุ๊บลืมไปเลยอ่ะฉันควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ด้วยนะ
อะไรเนี่ยให้ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฮ่าฮ่างั้นก็ได้จ้าสนุกจะมากเลยอ่ะ
พอได้แล้วอ่ะ
ฮ่าอุ๊บปุ่มฉัน
อย่าโดนดีแน่เจ้าปีศาจ
ไม่นะ ลาก่อนนะจ้ารูมิ
ไม่มีทางอ่ะ ฉันจะคลานตามนายไปเองจินู นี่มันอะไรกันเนี่ยไม่เอาแบบนี้สิ
What?
ว้าวของเล่นเต็มไปหมดเลยอ่ะฉันรักของพวกนี้มาก อู้นุ่มสุดๆเลย
ใช่แล้วแผนของฉันได้ผลอย่างน้อยคงถ่วงเวลาได้แล้วนะบายบาย
อะไรเนี่ยไม่นะฉันต้องจับนายให้ได้อ่ะเขาอยู่ไหนกันนะ
ฮ่าฮ่าฉันอยู่นี่ไงกำลังรอเธออยู่เลยอ่ะโอ้ดูเหมือนตรงนี้จะมีเหวถ้าทางเธอจะแพ้แล้วไม่มีวันร้องเพลงได้อีกแล้วล่ะฉันต้องจัดการเสียงของเธอเองอืมโอ้ยอร่อยมาก
อย่าเพิ่งดีใจไปนะเจ้าปีศาจ ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ด้วย
Yes.
ฉันจะกระโดดข้ามเหวให้ดูเอง เฮ้ยนี่ไง
อุ๊บ
นั่นมันของฉันนะ
ไม่นะ
บายบาย เรียบร้อยเสียงกลับไปอยู่กับฉันแล้วอะ ลาก่อนเจ้าปีศาจ
เจ้านกพาฉันไปจากที่นี่ โอ้ เยี่ยมเลย ขอบใจนะฉันเป็นอิสระแล้ว ฉันจะไปตามหาเธอเองรูมิ
ฉันปีนเก่งมากๆเลยล่ะ โอ้เจ้าปีศาจว่าไงโชคดีแล้วกันนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่นะ อ้า โอ้แบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
เยี่ยมไปเลย
โอ้
ไม่นะลืมสนิทเลยอะโอเคต้องลองปิดระบบดูหน่อยแล้ว เป๊ะสุดๆ
Oh.
อะไรอะ
พิกาบูฉันจะเอาเสียงของเธอกลับมาเอง
ใจเย็นก่อนนะเจ้าปีศาจเจ้านกฉันกินของว่างได้เลย อืมอร่อยมาก
โอ้
บ๊ายบาย
โอ้
perfect สุดๆเลย
เออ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 รูบี้แผนของเธอก็ดีอยู่นะเจ้านกเก็บปุ่มนี้ไว้ใช้ทีหลังแล้วกันน่ะ
เยี่ยมเลยได้เวลาที่ฉันจะได้เสียงของฉันขึ้นมาแล้ว ไม่เห็นจะเปิดได้เลยอะ เฮ้ยว่าไงช่วยฉันเปิดกระป๋องนี้หน่อยได้ไหมอะได้โปรดนะ ฉันก็เปิดมันไม่ได้เหมือนกัน ฉันก็เหมือนกันโอเคงั้นไปต่อกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนสิ เออใช่แล้วได้เวลาเล่นเกมแล้วล่ะเป่ายิงฉุบฉันชนะขอบใจมาก
นั่นง่ายว่าแต่เธอต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอจ๊ะฮะ
มาเล่นเกมกันหน่อยดีกว่า
ก็ได้เป่ายิงฉุบหนึ่งสองสาม
ฉันชนะแล้ว
เฮ้ยอีกรอบดีกว่าหนึ่งสองสาม
ฉันชนะแล้ว
หนึ่งสองสาม
งั้นฉันจะจัดการจีเธอเอง
<laughs> อยู่เลยนะฉันจะกระจีอ่ะให้ฉันผ่านไปเธอนะ
โซดาเหรอเยี่ยมเลย ยังไงเราก็ทำได้อยู่แล้ว โอ้นั่นมันเจ้าปีศาจนี่
ฉันจัดการเธอเอง
ว่าไงยังไงนายก็หนีไม่รอดหรอก ขอให้เป็นวันที่ดีนะจ๊ะ
มันแตกหมดแล้วอ่ะโอเค <laughs> ฉันจะดื่มโซดาให้หมดเลยอ่ะ อืมอู้ตอนนี้ฉันก็กลายเป็นโซดาป๊อปไปแล้ว หมูอร่อย โอ้มีกระป๋องอยู่แถวนี้ด้วยยังไงฉันก็ไม่ยอมผ่านไปง่ายๆหรอกของรักของฉันน่ะ อืมอืมอืมเอาละเสร็จเรียบร้อยไปต่อกันเลยดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยจะเปิดกระป๋องยังไงดีนะยังเปิดไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ไม่นะ
ฉันอยู่ข้างหลังเธอแล้วยายนักล่าตัวแสบ
โอ๊ะ
อ้า
โทษนะฉันเผลอไปนิดเดียวเองอะ
ขอบใจรูมิเราจะผ่านครั้งนี้ไปได้ยังไงกันเนี่ยมันก็จะเอาฉันไปแต่แต่แน่เลยอ่ะโอ้ฉันมีไอเดียดีๆ ใช่แล้วหมวกใบนี้นี่แหละคือที่พึ่งที่ดีที่สุดของปีศาจ ไม่นะหมวกน้อยผู้น่าสงสารของฉันมันแบนหมดเลยอ่ะน่าสงสารเจ้าตัวน้อย โอ้ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกแล้วเธอต้องชดใช้รูมิ
อุ๊บกระป๋องของฉันอะ โอเคเจ้าเหมียว
นั่นกระป๋องอะไรอ่ะ
เจ้าแมวน้อยว่าไงงั้นฉันขอกระป๋องใบนั้นได้มะ
ไม่ได้
อืมจะให้อะไรเขาดีนะโอ้ฉันมีไอเดียดีๆอยากได้ไหมพรมแบบนี้หน่อยมะ
ไม่เอาหรอกนะ
ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกอยากชิมปลาอร่อยๆหน่อยมะ
ไม่เอา
อืมแล้วทำไงดีเนี่ย อู้คิดออกแล้วฉันต้องลองสลับกระป๋องหน่อยแล้วล่ะวอร่าแบบนี้ไม่มีใครเห็นแน่นอน
กระป๋องฉัน
เก่งมากเจ้าแมวน้อย ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้นั่นไงเสียงเธอขอกระป๋องได้ป่ะ
ไม่ได้หรอกถ้าอยากได้กระป๋องอันนี้นะต้องเป็นผู้ชนะใน Dance Battle ก่อน
ก็ได้มาเลยกันเลย
Okay.
รอบแรก
ว้าวเรื่องนี้มันง่ายมากดูให้ดีล่ะ แต่ด้าเป็นไงบ้างฮะ
จริงจังหรือเปล่าเนี่ยต้นไม้ยังเต้นดีกว่าเลยอ่ะเอาเถอะฉันเบิกกระป๋องใบนี้แล้วเอาไปได้เลยนะไป
อะไรเนี่ยนี่ไม่ใช่กระป๋องใบนั้นดิเฮ้ย ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ว่าแต่ต้องเปิดกระป๋องใบนี้ยังไงเนี่ย
ว้าวรูมิฉันเป็นแฟนคลับตัวยงของเธอเลยขอลายเซ็นหน่อยได้มาก
ตอนนี้คงไม่เหมาะหรอก โอ้ฉันมีไอเดียดีๆฉันจะยกแจ็คเก็ตตัวนี้ให้เธอเอง
ว้าวแจ็คเก็ตของรูมิสุดท้ายฝันฉันก็เป็นจริงแล้วอ่ะ
มันเข้ากับเธอมากนะ
ขอบคุณมากนะ
บ๊ายบาย
ตอนนี้ฉันจะไปกับรูมิมาก
รูมิเธอจะไปไหนกันเนี่ย
ว่าไงเป็นไงบ้าง
แบบนี้คงไม่ดีหรอกนะ
โอ้ไม่นะต้องหนีก่อนแล้ว
เดี๋ยวฉันจะจัดการเธอเอง